คือได้ชมรถสวยๆแน่นอนวันนี้
เป็นผู้ชายคนแรกที่มันกระดีกระดา ไอ้เหี้ยอร่อยเฉย
โอ้วันนี้สมาชิกกี่ท่านครับทั้งหมดฮะ
สิบคนค่ะ
เสื้อซื้อที่ไหนลูกมันเป็นขนขนซื้อที่ไหนลูก คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
แท็กมาแล้วจ้า
แท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้ะ
วันนี้คุณแท็กได้เสื้อมาใหม่ครับ
เสื้อ
เสื้อหนังอีดาวเทา ดาวเทา
นี่ให้พี่โน้ตเลย
ไปอยู่ที่สว่างสว่างข้างนอกหน่อยเดี๋ยวดูโฉมเสื้อกันเขาเรียกโฉมเสื้อป่ะ โฉมโฉม
กูเหนื่อยวะ
เฮ้ยชิบปุ๊บนี่ตัดดีๆเชฟแล้วหนังนี่เป็นหนังระบายอากาศอย่างดี
ไม่ระบายไม่ระบาย
มอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่มีไงมีเสื้อกันก่อนแล้ว
สามารถใส่แว่นได้ด้วย
รูไว้คัดคาดแว่น นี่ได้อยู่ไอ้เหี้ยจะได้หยิบมาใช้งานง่ายๆแต่บุหรี่ไม่ดีนะครับแต่ถ้าจะดูด อย่าจุดใกล้ขนตาครับ
เหี้ยไม่แต่งตัวฟอเรนกัมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลิงมันอยู่ที่มันดีๆไอ้สัตว์ดูดิ ดูโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้แว่นจากไหนไม่รู้หมวกจากไหนไม่รู้แต่เสื้อบัวขาวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพี่กูกินอะไรแม็กจะกินอะไร
แม็กฟิช
สั่งชุดซามูไรแล้วกัน
ทำไมนะ
ไอ้เหี้ยมัน ขึ้นมาไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงนัดกูกี่โมงบอกสิบเอ็ดโมงสบายสบายพี่
ด้วยสันดานมึงอะนัดธุระนัดอะไรเงี้ยมึงเป็นคนที่นัดเหี้ยมากมึงมึงพูดสั้นมึงพูดน้อยอย่างเงี้ยกูแบกกระเป๋าใบใหญ่มันจะเหี้ยอะไรเพราะข้างในกูมีอุปกรณ์เสื้อผ้าที่จะเปลี่ยนรอธีมของมึงเพียบเลยกูก็ไม่รู้ว่าต้องเดาว่าไอ้เหี้ยนี่จะพากูไปถ่ายส้นตีนอะไรบ้างวันหนึ่งกูแต่งตัวหล่อเลยพาไปหาหมอดูแต่งตัวมาอย่างดีโอ้มีหมวกเซอร์ใส่เสื้อสวยกันเลยนู่นพาไปพันธนาการรักเหี้ยอะไรไม่รู้ของมันฝั่งนู้น มึงเป็นคนดีลงานดีมึงชวนลูกค้าดีหมดเว้ยแต่นัดงานเนี่ยมึงโยนให้น้องๆทำก็ได้
วันเนี้ย
งานก่อน
แต่งตัว
เออ
ไปงานอะไร
งานมอไซค์
ไอ้สัตว์แต่งตัวเป็นฟอเรสต์กัมป์ไอ้เหี้ย
กูขับมอไซค์นี่เปิดเผยนะกูบิดตั้งแต่กรุงเทพไปกาญนะวันนั้นไซโยกกูยังไม่รู้เลยเกียร์ว่างเข้ายังไง ขับมาตั้งไกลอ่ะเกียร์ว่างอยู่ตรงไหนอ่ะ
แท็กมาแล้วจ้ะวันนี้นะผมพาทุกคนเนี่ยมางานแดกแต่แดกเป็นของฮาร์เลย์ดิวิสันบอกเลยว่าวันนี้สุดจริง
สวัสดี
สวัสดีนะครับเคยมาไหม
เคยมารุ่นเล็กๆอันนี้คือรุ่นใหญ่สำหรับผมมากๆรวมแต่ละซุ้มแต่ละยี่ห้อที่ทำทั้งอารมณ์อะไหล่นู่นนี่คือรวมกันไว้งานนี้เยอะจริงๆคือได้ชมรถสวยๆแน่นอนวันนี้
แจ่มโบ๊ะแน่นอนมีผู้หญิงมีรถมีมอเตอร์ไซค์มีเหล้ามีเบียร์จบทุกอย่างจบแล้ว
กูอยู่ตั้งแต่อย่างแรกแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันพี่นุชบอกว่าอยากไปดูรถแดกฮาร์เลย์ที่มันสุดๆเดี๋ยวพานางไปดู
เออ
อย่าลืมติดตาม
บางท่านสงสัยครับว่างานรวมตัวรถมอเตอร์ไซค์ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับเราจะใช้วิธียังไงนะการดับร้อนนะครับแน่นอนครับ เรามีน้ำแข็งน้ำดื่ม ให้ดูแลบริการดูแลอย่างดีเดี๋ยวถ้าใครร้อนขึ้นอีก step หนึ่งเราก็จะมีพลังใบ เชี่ยไว้ให้
และบังแดด
บังแดด
ทอมทอม
เราก็จะหายร้อน
ใช่
ใช่ไม่ต้องเคี้ยวนะครับอย่าไปเคี้ยวอย่าไปเคี้ยวอยู่ตัวดำ เออนะเราก็ปุ๊บอย่างงี้หันไปอ่ะโอเคแล้วเออเย็นเนี่ยเนี่ยตอนนี้หนาวเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้หนาวแล้วเลิกเล่นดีกว่าหนาวแล้วหนาว บางท่านยังสงสัยอยู่ว่าถ้าร้อนขึ้นกว่าเดิมให้ทำยังไงเอ๊ะบังแดดแล้วยังร้อนอยู่นี่ ถอดเกงแม่งเลยแล้วก็นั่งใส่เกงในเออทำไมอ่ะร้อนใช้ได้หลายแบบปิดตรงไหนก็เย็นตรงนี้ก็เย็นก็เย็นก็เย็นนึกว่าอยู่เกาะกูดกันนั่งใส่เกงตรงเกงในแล้วผู้หญิงก็นั่งกันรอบ มึงนี่มันอวดสรรพคุณมึงก็โรคจิตนะถ่ายกระเจียวมันอยู่นั่นน่ะ
ไอสัตว์อยู่ดีๆก็อยากยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ใส่ ใส่ประเทศไทย
ใจเย็นใจเย็นรู้สึกว่าน่าถ่ายรูปด้วย
เป็นผู้ชายคนแรกที่มันกระดิกระดากูก็งงมากกูนึกว่าไอ้ผู้หญิงไม่ใช่เดี๋ยวดูว่าเป็นใคร กระดิกระดาแบบออกนอกตาอยากถ่ายรูป กูละทื่ออะไรสัตว์พี่เก้สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงพี่คิมเขาอยากเขาชอบ เขาชอบเขา ท่านคิดยังไงว่าจะเอานิวเคลียร์ลงนะ
ยังยังอย่าเพิ่ง ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
แท็กมาแล้วจ้า
และนี่นะฮะคือเข็มกัดสัญลักษณ์แรกของผมนะฮะที่จะใส่ลงไปซึ่งพี่แท็กเขาขโมยคนอื่นมาอีกที ไปตบคนอื่นมาอีกทีสัญลักษณ์นั้นก็คือสัญลักษณ์
กัญชา ใครเนี่ยมางาน มางานร้อนๆงานกลางแจ้งหรือต้องมีเต็นท์เนี่ยอย่างเขาอากาศแบบเนี้ยถ้ามือถือคุณร้อนแน่นอนว่าอาจจะเกิดอันตรายได้อาจจะระเบิดใส่มือได้ไอ้เหี้ยคิดง่ายๆไอน์สไตน์ยังคิดไม่ได้เลยนี่ทำแบบนี้ อันนี้มือถือฮะคุณกินน้ำแข็งฮะคุณก็แค่วาง
นี่มันเป็นสิ่งที่ต้องอวดกันเหรอ
สมองเนี่ยสมองเนี่ยหัดคิดเยอะๆอะสมอง
โอ้ยเหี้ยภูมิใจด้วยที่น้ำแข็งวางบนมือถือได้นกแก้วที่บ้านกูก็ทำได้
เนื้ออันนี้เนื้อกินแต่เหี้ยนั่นเนื้อดูด
แท็กมาแล้วจ้า แท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็ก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 มาแล้วจ้าแท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็ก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 มาแล้วจ้ะแท็ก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 มาแล้วจ้า
แท็กมาแล้วจ้ะ
บอกไว้ก่อนตอนนี้ที่ทำอยู่นี่โหประมาณเดี๋ยวดูให้ฮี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 สามสิบเท่าไหร่อ่ะ โห กูว่าแล้วทำไมกูร้อนสามสิบเจ็ดองศาครับแล้วก็บวกกับการทำบาร์บีคิวนี่ด้วย เฮียนะดู
ไอ้เหี้ยอร่อยเฉย
เฮ้ย
เนื้อเขาดี
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โน้ตเนี่ย อร่อย มางานมอไซค์มันก็ต้องมีสาวๆเดี๋ยวผมจะส่งพี่ชายผมเนี่ยไปคุยกับสาวๆดีกว่าเพราะว่าผมมารักครอบครัวมางานนี้นะแค่ก้าวออกจากลิฟต์นั้นน้ำตาไหลแล้วคิดถึงครอบครัวเดี๋ยวเราจะให้พี่โน้ตจัดการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายหน่อยนะครับ
โหวันนี้สมาชิกกี่ท่านครับทั้งหมดฮะ
สิบคนค่ะ
ชื่ออะไรบ้างครับ
เนเน่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
เฮ้ยใครก็ได้แจ้งตำรวจทีวะครับผม
เนเน่นะ ชื่ออะไรคะ
เอมี่ค่ะ
เอมี่
หวานค่ะ
เอมมี่ คุยเอ้ย แต่ชื่อกูผิดเลยสักอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
เนเน่เอมมี่น้ำหวานน้ำจิ้มแจ่ว
อ่า ไม่ใช่
นี่เสื้อซื้อที่ไหนลูกมันเป็นขนขนซื้อที่ไหนลูก
มือมือมือเก็บมือด้วยมือไอ้เหี้ยในมือ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อตังเมค่ะ
ตังเม
ตังเมค่ะ
ขอกินได้ไหม
เหี้ยเนี่ยขอโอ้โหยกมือไหว้น้องด้วยตอน
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนิงค่ะ
น้องหนิงก้านยาว
ชื่อกัดเบล ชื่อออกัสค่ะ ชื่อกิฟค่ะ
ขออนุญาตยืนได้ไหมคะ
นี่ดูสรีระหน่วยก้านแล้ว
เอาเอาไลน์มาเลยดีกว่าคิดถึงครอบครัวคิดถึงครอบครัว
มาดิ
เอาไลน์มาเลยดีกว่า
มาดิ บอกเลยครับว่าภาพบางภาพที่สื่อสารไปอ่ะเป็นการแสดงครับแท็กไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่นิสัยแต่เป็น สันดานใช่ไหมครับถูกต้องครับที่ถูกต้องนะที่คิดถูกต้อง
ตอนแรกกะว่าเออให้ผมมานั่งคุยกับน้องๆที่เตรียมมุกกันไว้คือแบบนั้นแม่งพุ่งเหลาชายแล้วเอามาอีกคนแล้วชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เกี่ยวก้อยค่ะ
วันนี้บอกเลยนะ
เออ
นี่กูหายเหนื่อยเลยนะเอาตรงๆนะ
น้องๆเออ
น้องๆเนี่ยไม่ได้ครึ่งกูเอาตัวแม่เลยกูจะเอาตัวแม่
อ๋อคือต้องคนนี้สวัสดีชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ
น้องๆมาดูแลอะไรบ้างวันนี้ฝั่งทีมน้องๆ
วัน วันนี้ก็จะมาดูแลแบบว่าพี่ๆในสนามสาวๆทีมออยเนี่ยต้องบอกเลยว่าอึดถึกทนจริง
มีมีชื่อทีมอะไรอย่างงี้ไหมครับมีชื่อแบบที่จะรับงาน
ๆออยตูนโมเดลลิ่งค่ะนี่
นี่นี่นี่
ฉันมีความสุขจังเลย
แท็กมาแล้วจ้า แท็กมาแล้วจ้า
สุดเด่น
เป็นไงบ้างครับงานแดร็กคือวันนี้โอกาสที่จะลงไปจริงๆเราคิดกันไว้บอกไว้แล้วว่าเราอยากลงไปลองบ้างแต่ว่าวันนี้ด้วยคิวของรุ่น
สุดไหมล่ะร้อนไหมล่ะ มันแน่นมากจัดมาหลายครั้งแล้วแต่อันเนี้ยสุดๆเลยครั้งแรก
เออ โอเคขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตามชมทักมาแล้วจ้าบวกโน้ตมาแล้วเว้ย <laughs> อาตีสักคันละหนึ่งล้านวันนี้กี่กี่คัน
มาร้อยกว่าล้านอะ
เกินอีกไหมวันนี้นะ
เกินเดี๋ยวส่งรูปให้นะ
รูปใครอะ
อย่าลืมฝากติดตามด้วยครับคอมเมนต์มาได้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะ
เออเจอกันข้างหน้านะครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตปิดในรถนะเพราะว่าข้างนอกเสียงเพลงเยอะมาก
ข้างนอกคือคุยข้างนอกไม่ได้จริงต้องขออนุญาตมาปิดในรถกันจริงตอนนี้
ครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
จ้า
บ๊ายบาย เดี๋ยวส่งรูปให้
การแสดงล้วนๆ เขาเป็นคนรักครอบครัวการแสดงใช่ไหม
ส่วนตัวอะไรสัตว์ บอกเลยส่วนตัวเลยเนี่ย
หน้าหม้อเลยนะครับคุณอ๋ออย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่านั่งหน้าหม้อนะฮะ
กูอ่ะไม่มีอะไรหรอกแต่ฝั่งนู้นไอ้สัตว์
น้ำยังครับมีน้ำแล้วแล้วแล้วมีใจไหมมีใจไหม
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะ
ซิปมันไหลนี่คือเทคนิค ดี ไอ วาย
พี่อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนดูก่อน
ซิปกูไหล
นี่พี่น้องอุดมมั้ยเนี่ย
ซิปกูไหล ซิปกูไหลข้างในเป็นไม่ได้
เรื่องเฮี้ยๆขอให้บอก
ตักถ้อยเสียพี่เห็นตลอด
เฮ้ยทำไรอ่ะ
อ๋อดูดูแอร์รถน้องทำแอร์มาใหม่ แอร์รถไปไปไป
ทำไรอ่ะ
อะไรนะ
ทำอะไรกันนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยบ้าเหรอดูดูเบาะเบอร์งานเบาะงานเบาะ งานเบาะพอดี
งานแอร์ดี
งานแอร์
ไอ้อันนี้อะไร
แล้วอย่าอย่าเพิ่งเอาแซ็กโซโฟน
แต่โป่ง
แซ็กโซโฟน
คนที่อะไรเยอะแม่เอาตั้งแต่ในรถตู้เลยอีกสัตว์
แท็กมาแล้วจ้ะ